สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในราศีตุลนะครับราศีตุลซึ่งแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ย้ำนะครับว่าคลิปนี้เป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวราศีเท่านั้นนะครับคือชาวราศีตุลพลังดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึง สิบห้า กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับก็เป็นพลังดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับ คำพยากรณ์ที่ดีๆที่อ่านออกมานั้นก็ขอให้สร้างความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นจริงกับผู้ที่เป็นชาวราศีตุลที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวราศีตุล ในช่วง วัน ที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้จะเป็นไปในลักษณะใดในเรื่องเกี่ยวกับ การงานการเงิน และก็ความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆโดย พอประมาณนะครับว่าจะเป็นไปในลักษณะใด ที่จะ บ่งบอกแนวทางให้กับชาวราศีตุลตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ขอพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงเทพเทวาเทวดาทั้งหลายทั้งปวงสิ่งมงคลทั้งหลายทั้งปวงในจักรวาลนี้โปรดได้สื่อพลังดวงผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้เปิดออกมาอ่านให้พอเป็นแนวทางให้กับผู้เป็นที่ผู้ที่เป็นชาวราศีตุลที่เข้ามารับชมรับฟัง ในคลิปนี้ด้วยเถิด ก็ไพ่ใบแรกที่จะบ่งบอกถึงสภาวะความเป็นตัวตนในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ของ ผู้ที่เป็นชาวราศีตุลโดยรวมๆสำหรับชาวราศีตุลที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เท่านั้นนะครับไพ่ใบแรกนะครับ เก้าไม้เท้านะครับก็เรียกว่าท่านอยู่ในช่วงของการที่ยังรับมือกับปัญหาเก่าๆอยู่นะครับที่ยังวกเวียนเวียนเข้ามาไอ้ท่านนั้น แก้ไข นะครับแล้วก็ไอ้ท่านป้องกันนะครับก็แต่ว่าท่านก็สามารถที่จะ ยืนหยัดสู้ยืนหยัด ฝ่าฟันกับปัญหาต่างๆนั้นได้ในต่างที่ ดีนะครับแม้จะรู้สึกเหน็ดเหนื่อยได้รับ บาดเจ็บบ้างในสภาวะต่างๆนั้นก็ตามแต่ท่านก็รู้แนวทางในการที่จะแก้ไขนะครับรู้เส้นทางนี้ที่ไล่ในทิศทางที่ดีรู้วิธีในการที่จะสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันป้องกันนะครับในสภาวะที่ปัญหาที่ยังซ้ำๆเดิมๆนั้นนะครับที่ให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดหรือว่าให้เกิดช้าที่สุดหรือว่าไม่ให้เกิดกลับมาใหม่นั่นเองก็หาแนวทางในการที่จะสร้างรั้วสร้างเกาะคุ้มกันเพื่อป้องกันนะครับไม่มีความมั่นคงในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็ท่านก็มีความใส่ใจอัศวินถือถ้วยนะครับในการที่จะดูแลในการที่จะบริหารจัดการใน หน้าที่อาชีพธุรกิจของท่านนะครับด้วยความใส่ใจก็ทำให้ท่านนั้นได้พบกับหนทางโอกาสดีๆนะครับในการที่จะตั้งป้องกันและก็ทั้งเสริมสร้างนะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็มีการป้องกันแก้ไขแนวทางที่แก้ไขได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วและก็เสริมสร้างอะไรที่เป็นจุดเด่นอะไรที่เป็น เสริมสร้างศักยภาพให้มีความมั่นคงให้มีความเติบโตในทิศทางที่ดีด้วยความใส่ใจนะครับก็เดินหน้าเติบโตในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็สร้างโอกาสใหม่ๆนะครับแม้ท่านจะเจอปัญหา ซ้ำๆเดิมๆก็ตามแต่สังคมก็เปิดโอกาสนะครับให้ท่านได้สร้างโอกาสอะไรของการเริ่มต้นที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นเก็บเกี่ยวผลประโยชน์หาทรัพย์สินเงินทองด้วยความอุดมสมบูรณ์ นะครับก็เรียกว่าสังคมเปิดขุมทรัพย์ให้ท่านได้กอบโกยนะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่จะมีโอกาสของการมีงานทำมีอาชีพถ้าใครรอคอยในเรื่องของการงานมาก่อนหน้านี้นะครับที่จะมีอาชีพทำมีงานทำและก็รอมาด้วยความล้าด้วยความท้อบ้างอะไรบ้างว่าเมื่อไหร่จะมีโอกาสได้มีงานทำมีอาชีพที่จะสร้างรายได้นะครับก็เป็นโอกาสที่ถูกหยิบยื่นมานะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่บางทีได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใจดีนะครับยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านได้มีโอกาสได้มีงานทำนะครับหรือว่ามีโอกาสที่สังคมเปิดโอกาสให้ท่านนั้นได้เปิดธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นที่จะไปสู่ของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูต่อไปในอนาคตนะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางท่านก็อาจจะร่วมกับคนในครอบครัวนะครับในการวางแผนเตรียมหาที่ทำเลหารับบุคลากรอะไรในช่วงนี้นะครับหรือรอในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับหรือบางทีนั้นบางท่านก็อาจจะได้รับโครงการอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นโอกาสบางทีเป็นโครงการที่มีการช่วงชิงแข่งขันกันมาจากสังคมนะครับก็เรียกว่ามีงานประมูลอะไรต่างๆนะครับที่จะช่วงชิงโอกาสนั้นท่านก็สามารถคว้ามาได้บางทีก็เป็นโครงการในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะครับที่จะต้องเดินทางไป บริหารจัดการกับโครงการนั้นที่จะมีผลประโยชน์เข้ามามากมายนะครับในเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์ที่เข้ามานะครับแล้วก็การร่วมมือร่วมแรงร่วมใจด้วยสามัคคีกันในทิศทางที่ดีไม่ว่าท่านจะเป็นการงานที่อยู่ในกงสีนะครับเป็นงานร่วมกับในครอบครัวก็ตามธุรกิจที่ทำกับคนในครัวเรือนนะครับหรือจะเป็นเกี่ยวกับลูกน้องบริวารอะไรต่างๆนะครับก็มีความรักความอบอุ่นสนับสนุนกลมเกลียวกันในทิศทางที่ดีที่พร้อมจะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการที่จะขับเคลื่อนให้การงานหรือธุรกิจนั้นนะครับเดินหน้าเติบโตสู่เป้าหมายความสำเร็จเปล่งประกายรัศมีนะครับได้รับการเติมเต็มเดอะสตาร์นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ขาดสมดุลลงไปที่ก่อนหน้านี้นะครับซึ่งบางทีนั้นก็ชาวราศีตุลเจอกับปัญหาซ้ำๆบ่อยๆแล้วก็ทำให้สภาวะต่างๆไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในความสำเร็จนะครับหรืออะไรที่เข้ามาขัดขวางสภาวะนั้นจะถูกปรับสมดุลในทิศทางที่ปลอดภัยนะครับที่ท่านอาจจะมีความใส่ใจเป็นพิเศษนะครับที่จะ คลี่คลายและก็สร้างความสมดุลให้เกิดความสำเร็จเปล่งประกายรัศมีเจิดจรัสเจิดจ้าได้รับมีชื่อเสียงได้รับการนิยมส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับหรือแม้แต่ศัตรูหรืออะไรที่เป็นอรินะครับก็จะกลับมาเติมเต็มมาเป็นมิตรที่ดีมามอบความรักความใส่ใจในการที่จะเป็นพลังให้กับท่านนะครับในการที่จะเดินหน้าสามไม้เท้านะครับเดินหน้าเติบโตต่อไปในความรุ่งเรืองนะครับไม่ได้หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนานะครับ บางท่านก็อาจจะมีสถานการณ์ของการ ได้รับหุ้นส่วนมาสนับสนุนในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะได้ประสบการณ์หลากหลายนะครับการออกสังคม พบ คุยในแนวเชิงความรู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นจากในสังคมก็ตามหรือจากเป็นคนใน ที่เกี่ยวข้องกับฝ่ายคู่รักคู่ครองก็ได้นะครับที่อาจจะได้ไปคุยไปปรึกษาหาแนวความคิดหลากหลายก็มามาพัฒนาให้เดินหน้าเติบโตหรือบางทีจากเพศตรงข้ามนะครับที่จะเข้ามาเป็นพลังให้แนวคิดในทิศทางที่ดีมาช่วยคิดวิเคราะห์แก้ไขในปัญหาต่างๆที่ยังซ้ำๆซากๆอยู่เพื่อให้มันหายไปหรือให้มันเป็นปัญหาน้อยที่สุดนั่นเองก็เป็นแนวทางที่จะได้พบหลากหลายเข้ามามาบริหารจัดการให้เดินหน้าเติบโตสู่ความรุ่งเรืองและในที่สุดนะครับเดอะซันก็ขึ้นมานะครับโอกาสของการ เจริญรุ่งเรืองในถิ่นแดนไกลนะครับในช่วงนี้ก็อย่างที่กล่าวนะครับบางทีท่านอาจจะมีการ คว้าโอกาสของโครงการอะไรใหม่ๆสำคัญสำคัญนะครับที่มีผลประโยชน์มากมายอยู่ในต่างแดนต่างประเทศนะครับหรือบางท่านอาจจะไปลงทุนในต่างประเทศก็ได้นะครับที่จะทำให้ท่านนั้นรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับเพราะว่าในเรือนกองถิ่นแดนไกลเดอะซันขึ้นมานะครับบางท่านก็มีโอกาสนะครับที่อาจจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรที่เกิดขึ้นหรือมีการต่อยอดบางทีนะครับมีความมั่นคงบางทีบางท่านก็ธุรกิจที่เคยอยู่ในแบบครัวเรือนในกงสีหรือในละแวกใกล้เคียงนะครับไม่ได้เติบโตหรือได้รับจังหวัด ระดับประเทศ นะแก้ในประเทศเองก็อาจจะมีการขยับขยายตัวนะครับเพราะว่าทั้งเป็นการเติมเต็มต่อยอดอะไรต่างๆนะครับทั้งเดอะสตาร์ทั้งสามไม้เท้าที่จะขับเคลื่อนสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่ได้รับหุ้นส่วนนะครับมาสนับสนุนในทิศทางที่ดีก็ทำให้มีโอกาส ไปทำธุรกิจร่วมกับชาวต่างชาตินะครับหรือไปลงทุนเป็นของตนเองเพียงลำพังก็ได้นะครับถ้าหากว่ามีทุนมากมายในการที่จะสร้างธุรกิจในต่างถิ่นแดนไกลในต่างประเทศนะครับก็ทำให้ท่านพบกับความรุ่งเรืองเฟื่องฟูในความสำเร็จนะครับ เดอะซันขึ้นมาในเรือนของถิ่นแดนไกลนะครับทำให้ท่านนั้นมีความ เติบโตนะครับรุ่งเรืองเซอร์ไพรส์นะครับสิ่งเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็มา ก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นได้รับความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนะครับกับ เด็กถือถ้วยนะครับที่บางสิ่งบางอย่างนั้นที่เป็นสถานการณ์ที่เข้ามาเติมเต็มให้ท่านได้ชื่นอกชื่นใจซึ่งบางทีก็เป็นสถานการณ์ที่ท่านคาดคิดไม่ถึงนะครับว่าจะได้รับโอกาสนี้ก็อย่างคนที่ว่างงานอยู่นะครับบางทีไม่มีงานทำรอมาโดยความล้านะครับไม่มีโอกาสว่าเมื่อไหร่จะได้มีงานทำแล้วอยู่ๆก็มีผู้มายื่นโอกาสดีๆนะครับให้ท่านมีงานทำมีอาชีพนะครับที่จะเดินหน้าเติบโตในการที่จะมีผลรายรับรายได้เข้ามาหรือบางคนนะครับก็อยู่ๆได้รับโครงการที่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นโครงการใหญ่ๆสำคัญนะครับถูก มอบมาให้ท่านคว้าโอกาสนั้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆหรือบางคนนะครับที่บางทีก็ไม่คาดคิดนะครับก็อยู่ๆก็มีสถานการณ์ในท่านนั้นได้เริ่มต้นในการสร้างธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนซึ่งบางทีก็ไม่ได้ คาดคิดมาก่อนนะครับหรือว่าบางทีก็เคยเจอกับปัญหานะครับที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะสร้างโครงการธุรกิจอะไรของตัวเองเกิดขึ้นแต่ว่ายังมีปัญหานะครับที่ยังไม่สามารถดำเนินการแต่อยู่ๆในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่มีสถานการณ์ในท่านได้เปิดโอกาส เข้ามาที่คาดไม่ถึงนะครับก็ไปสู่เส้นทางของการ เติบโตต่อไปในความสมหวังสมปรารถนานะครับแต่ช่วงนี้ท่านก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในเรื่องของอารมณ์เด็กถือดาบนะครับในศักยภาพในความเชื่อมั่นของท่านนั้นเป็นผู้ที่มีความเชื่อมั่นสูงศักยภาพสูงนะครับแต่บางทีนั้นในความเชื่อมั่นของตัวเองเราก็ต้องยอม รับกับสถานการณ์บางอย่างด้วยบางอย่างนั้นเขาเข้ามาไม่ติดไม่เป็นที่พึงพอใจบ้างอะไรบ้างไม่ถูกอารมณ์ไม่สบอารมณ์บ้างก็พยายามที่จะควบคุมอารมณ์นะครับแล้วก็พร้อมที่จะใช้ความคิดความอ่านความเชื่อมั่นของตัวเองและก็อารมณ์ที่แจ่มใสนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นก็จะไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับท่านจะดึงดูดสภาวะการงานเข้ามาเยอะนะครับในช่วงนี้สิบไม้เท้าที่จะทำให้ท่านต้องเหน็ดเหนื่อยนะครับในการที่จะเก็บเกี่ยว ผลประโยชน์โชคลาภกับการงานที่มีความสำเร็จนะครับออเดอร์อาจจะเข้ามามากมายหลากหลายนะครับในเรื่องของการผลิต หรือในเรื่องของการให้บริการในช่วงนี้นะครับซึ่งอย่างที่กล่าวนะครับเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะครับบางทีนั้นบางทีที่รอมาบางท่านนั้นในเรื่องของการผลิตรอออเดอร์แล้วรออีกนะครับแล้วก็ยัง เรียกว่าทำให้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยขาดสมดุลลงไปในเรื่องของการผลิตก็มีน้อยในการให้บริการก็บางท่านก็เรียกว่าแทบจะนั่งหลับก็มีในสถานการณ์ที่ผ่านๆมานั้นซึ่งอาจจะทำให้ท่านล้าท้ออะไรต่างๆแต่ช่วงนี้นะครับสถานการณ์ที่เข้ามาเกินความคาดหมายนะครับเปลี่ยนแปลงแตกต่างไปจากที่ผ่านมานั้นนะครับที่ทำให้ท่านเติบโตรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็เข้ามาแบบสายฟ้าแลบถึงคาดไม่ถึงนะครับว่าจะมีเข้ามา ที่เกิดขึ้นจาก ที่ท่านนั้นได้มีความใส่ใจในการพัฒนานะครับซึ่งบางทีนั้นที่ผ่านๆมานั้นท่านอาจจะไม่ค่อยพัฒนาสักเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความใส่ใจมากยิ่งขึ้นนะครับพัฒนา ในด้านต่างๆแล้วก็บางสถานการณ์นะครับที่ถูกอำนวยมาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เต็มๆที่คาดไม่ถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับยื่นโอกาสดีๆเข้ามามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูมาช่วยส่งเสริมมอบงานอะไรที่เข้ามานะครับบางทีก็ท่านก็คาดไม่ถึงนะครับว่าผู้ใหญ่จะมอบงานชิ้นสำคัญสำคัญชิ้นโบแดงนะครับมาให้ท่านดูแลรับผิดชอบก็เป็นไปได้นะครับซึ่งบางทีก็เป็นโครงการในต่างประเทศได้ด้วยที่ผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจให้ท่านดูแลรับผิดชอบนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะคืบหน้าเจริญเติบโตรุ่งเรืองต่อไปก็ส่งผลให้การเงินนะครับของชาวราศีตุลในช่วงนี้นะครับเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาเต็มๆนะครับสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะครับแต่ว่าก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยพอสมควรเพราะว่า งานก็เยอะนะครับเมื่อเยอะแล้วก็ปัญหาก็ยังซ้ำๆเดิมๆอยู่ให้รับมือให้แก้ไขแต่ท่านก็สามารถแก้ไขได้ในทิศทางที่ดีนะครับที่จะ ทั้งป้องกันแล้วก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วก็ดึงดูด ในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาทำผลิตนะครับให้บริการเสร็จตามเวลาในทิศทางที่เหมาะสมที่คู่ควรบางท่านนะครับที่จะคว้าเงินต่างประเทศเข้ามามากมายนะครับธุรกิจกงสีอะไรต่างๆนะครับที่ทำร่วมกับคนในครอบครัวก็เป็นแรงดึงดูดที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์มาเติมเต็มแต่ก่อนหน้านี้ผลกำไรผลประโยชน์น้อยลงไปบ้างนะครับท่านจะได้รับกลับมาเติมเต็มที่จะกวักเรียกเงินแต่ก็ต้องเหน็ดเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะครับที่จะทำให้ท่านนั้น ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ เข้ามานะครับก็ไม่ได้เข้ามาง่ายๆแต่ว่า ด้วยความรักด้วยความใส่ใจที่ท่านทุ่มเทแม้จะเจอปัญหามากมายก็ตามนะครับก็พร้อมที่จะบริหารพร้อมจัดการดูแลก็ทำให้ดึงดูดเส้นทางการเงินบางท่านนะครับพลิกวิกฤต ทางการเงินที่เคย drop down ลงไปนั้นนะครับกลับมาเติมเต็มรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่าที่ผ่านๆมาหลายๆเท่านะครับก็เป็นโอกาสดีๆเพราะว่ามี ที่สังคมเปิดโอกาสในเศรษฐกิจนั้นตื่นตัวแล้วก็ท่านเก็บเกี่ยวกอบโกยผลประโยชน์เข้ามาด้วยความอุดมสมบูรณ์นะครับหนึ่งเหรียญที่สังคมมีขุมทรัพย์อยู่มากมายนะครับให้ท่านดึงดูดเข้ามาก็เป็นโอกาสดีๆนะครับเงินล่องอาจล่องลอยอยู่ทางอากาศก็ตามพื้นดินก็ตามนะครับท่านก็จะ เรียกเข้ามาเติมเต็มได้ในทิศทางที่ดีแต่ก็ต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับไม่ได้เข้ามาแบบง่ายๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการมีโชคมีลาภนะครับช่วงนี้ จากว่าหลายๆท่านก่อนหน้านี้นะครับการเสี่ยงโชคลาภไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้รู้สึกล้าท้อบ้างนะครับ กับการที่จะไปเสี่ยงดวงอะไรต่างๆแต่ช่วงนี้บางทีอาจจะมีเป็นสถานการณ์เข้ามาเติมเต็มแบบสายฟ้าแลบให้ท่านได้รับก็ได้นะครับซึ่งบางทีก็อย่างที่กล่าวนะครับคาดไม่ถึงว่าเพราะว่าที่ผ่านๆมาบางทีท่านพยายามแล้วพยายามอีกนะครับก็ไม่เกิดความสำเร็จในการเสี่ยงโชคลาภแต่ครั้งนี้อาจจะมีอะไรเข้ามาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับก็เรียกว่าพลิกสถานการณ์จากเคยได้รับบาดเจ็บจากสถานการณ์ของการเสียโชคเสียลาภไปนะครับไม่สมหวังไม่สมปรารถนาก็จะมีพลิกผันนะครับมีเข้ามาบางคนก็คว้าแจ็คพอตรางวัลใหญ่ๆสำคัญในต่างประเทศได้ด้วยนะครับและก็ตั้งหนึ่งเหรียญตั้ง The Sun ขึ้นมาที่ได้รับมาเติมเต็มนะครับมาเหมือน The Star นะครับอะไรที่เคยทำให้ท่านสูญเสียที่เป็นนารีในการเสี่ยงดวงนะครับไม่สมหวังไม่สมปรารถนานั้นก็จะมาเติมเต็มสักครั้งหนึ่งที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับที่จะมีเข้ามากับการเสี่ยงดวงในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแต่ก็ ไม่ใช่ว่าพอไพ่ อ่านดวงออกมาว่ามีโชคมีลาภแล้วท่านจะไปทุ่มเทเต็มที่ในด้านนี้นะครับก็ ไม่ควรที่จะไป ขวักไขว่จดจ่ออยู่กับสถานการณ์นั้นนะครับถ้าเราจะมีโชคมีลาภนะครับสถานการณ์จะพลิกเข้ามานะครับแบบ ที่เราก็คาดไม่ถึงว่าจะเป็นโอกาสที่จะได้มานะครับบางทีก็มีผู้ยื่นนำนะครับ มายื่นให้เรากับก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆนะครับตั้งอัศวินถือถ้วยนะครับที่มีใครนำความรู้สึกดีๆนะครับนำโชคลาภก้อนใหญ่ๆก้อนโตๆเดินมามอบให้เราถึงเรือนชานได้ด้วยเช่นกันไม่ต้องไปดิ้นรนไม่ต้องไปเสาะแสวงหานะครับแต่ว่าเป็นช่วงของการพลังดวงที่จะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับก็จะมีสถานการณ์ที่เราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ในการที่จะรับโชคลาภนั้นนะครับแต่ถ้ายังไม่มีนะครับให้เราขวนขวายเต็มที่สักเท่าไหร่มันก็ไม่สามารถที่จะคว้าโชคลาภเข้ามาได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนอย่าไปใส่ใจกับตรงนี้โดยตั้งเป้าหมายหลักแล้วก็ทำให้ตั้งเสียเวลาเสียเงินทองเสียผลประโยชน์อะไรนะครับถ้าจะมีนะครับเราก็เห็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับบางคนไม่เคยเสี่ยงดวงเลยอยู่ก็มีผู้ประเคนมาให้นะครับมาถึงเรือนชานมาถึงบันไดบ้านก็ได้รับโอกาสดีๆนะครับก็จะทำให้คว้าเพราะว่ามีโอกาสนะครับหลายๆท่านจะได้รับการเติมเต็มในเรื่องของการเสี่ยงดวงในช่วงนี้เดอะซันและก็หนึ่งเหรียญนะครับที่จะทำให้ท่านได้รับโอกาสดีๆนะครับส่วนในเรื่องรายจ่ายนะครับในช่วงนี้การเงินของท่านท่านอาจจะมีความระมัดระวังด้วยความใส่ใจมากขึ้นนะครับบางท่านก็เคยได้รับบทเรียนจากสภาวะทางการเงินที่ผ่านมานะครับทำให้ขาดสมดุลกับสภาวะการใช้จ่ายที่ใช้จ่ายไปแล้วทำให้บาดเจ็บ ในทางการเงินนะครับ จึงอาจจะมีการ คิดไตร่ตรองระมัดระวังยิ่งขึ้นมองอนาคตที่มีความมั่นคงอย่างเหนียวแน่นนะครับที่จะให้ครอบครัวมีความสุขมีความอบอุ่นมีความมั่นคง จึงอาจจะควบคุมในสภาวะของการใช้จ่ายสร้างรั้วสร้างก่อคุ้มกันกับสถานการณ์ที่ใช้จ่ายและทำให้บาดเจ็บใช้จ่ายไปแล้วทำให้ขาดสมดุลลงไปในทางการเงินนะครับเมื่อเงินมีโชคมีลาภและก็เงินที่ได้มาจากหยาดเหงื่อแรงงานที่ทุ่มเทด้วยความเหนื่อยและก็ด้วยมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่มากมายที่ต้องจ่ายหลักๆนะครับจึงอาจจะมีสถานการณ์คำนึงถึงความปลอดภัยบางท่านเคยได้รับผลกระทบทางการเงินแบบ อย่างรุนแรงมาด้วยนะครับในเรื่องของการเงินจึงอาจจะมีการใส่ใจรักเงินมากยิ่งขึ้นนะครับโดยอัศวินถือถ้วยก็เรียกว่าทรัพย์สินสมบัติเงินทองที่มีที่หามาได้ด้วยความหยาดเหงื่อแรงงานด้วยความยากลำบากนะครับจึงอาจจะมองด้วยความใส่ใจมองถึงคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับก่อนที่จะจับจ่ายใช้สอยจึงมีการระมัดระวังเพื่อเซฟเงินของท่านนะครับให้มีความเหลือเก็บเหลือใช้ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูการใช้จ่ายด้วยอารมณ์นะครับก็ท่านจะมีการป้องกันให้มีความปลอดภัย มากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นทางการเงินทรัพย์สินของท่านให้มีความอุดมสมบูรณ์ที่จะไว้ใช้ไว้จ่ายกับ ที่จะต้องชำระหลักๆแล้วก็ให้มีเก็บออมรอมริบเพื่อเป็นการเติมเต็มให้การเงินของท่านนั้นให้มีความอุดมสมบูรณ์นะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ชาวราศีตุลนะครับคนที่โสดบางคนก็จะเพิ่งผิดหวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานะครับบางทีก็ จะบางคนถึงกับครอบครัวแตกร้าวมาก็ได้ในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะครับก็มาอยู่ในช่วงของการใช้เวลาเยียวยากายใจนะครับแล้วก็ยังสร้างรั้วสร้างก่อกลุ่มกันเอาไว้ไม่ให้ความรักใหม่ๆเข้ามาตอกย้ำให้บาดเจ็บนะครับก็อยู่ในเรื่องของปรับสมดุล กายใจของตัวเองให้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งที่จะเดินหน้าต่อไปนะครับส่วนคนที่ไม่มีปัญหามาก่อนหน้านี้ก็จะมีโอกาสนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นเข้ามานะครับที่อาจจะพบกับรักดีๆเข้ามาด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้บางทีก็พบกับทางโลกสื่อสารออนไลน์นะครับหรือใครที่เดินทางนะครับเดินทางไปต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็มีโอกาสที่จะพบรักโดยเฉพาะรักที่จะสร้างความสดใสเกิดขึ้นรักที่เกิดขึ้นในถิ่นแดนไกลนะครับก็จะทำให้ท่านได้พบโอกาสดีๆที่จะเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ก็ได้ที่คาดไม่ถึงว่าจะได้พบรักดีๆนี้เข้ามาแล้วก็พัฒนาเดินหน้าเติบโตนะครับไปสู่อนาคตของการแต่งงานใช้ชีวิตคู่ในครัวเรือนกันต่อไปได้เช่นกันนะครับที่จะเป็นรักดีๆที่จะทำให้ชาวราศีตุลได้พบนะครับสำหรับบางท่านนะครับที่จะมีเข้ามากับความโชคดีในความรักที่มีคุณค่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างเป็นปัญหาซ้ำๆเดิมๆหรือก่อนหน้านี้นะครับท่านอาจจะมีปัญหานะครับที่ยังซ้ำๆเวียนๆเวียนๆทำเข้ามาอาเดินบกเข้ามาทำให้เสียอารมณ์นะครับหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ท่านก็จะมีอยู่ช่วงของการที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับถ้าว่าคู่ที่มีปัญหานะครับก็ว่าเดอะซันขึ้นมานะครับก็คือการมอบสิ่งที่ดีๆหนึ่งเหรียญนะครับที่จะให้เกิดความรู้สึกดีๆและก็อัศวินถือถ้วยด้วยความใส่ใจนะครับที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้ครอบครัวมีความสุขอบอุ่นอะไรที่ไม่เคยมอบให้กันนะครับบางทีก็จะนำมาเสริมมาเติมมา มอบให้ซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนาในความรักความสัมพันธ์นะครับให้มีการเติมเต็มเดินหน้าด้วยความสดใสในทิศทางที่ปลอดปัญหาต่างๆที่เคยเจอเคยพบเคยเจอมานะครับหรือถ้าว่าปัญหาเข้ามาอีกในช่วงนี้นะครับก็พร้อมที่จะร่วมแรงร่วมใจนะครับในการที่จะคุยกันมองถึงอนาคตร่วมกันอย่างมั่นคงจึงพร้อมใจที่จะแก้ปัญหาต่างๆแม้จะเป็นภาระหนักในความรักความสัมพันธ์ก็ตามก็พร้อมที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความมั่นคงเติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีแม้จะเจอปัญหาจุกจิกบ่อยๆก็ตามนะครับ บางคู่ก็จะมีข่าวดีนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้มีโอกาสได้ข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่จะมีทายาทเข้ามาได้ด้วยนะครับความรักก็จะได้รับการดูแลให้มีความมั่นคงต่อไปอย่างสดใสนะครับแม้จะมีปัญหาเข้ามาก็ตามนี่ก็คือโดยภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็นชาวราศีตุลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนี้นะครับก็ขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นมีความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มั่งมีสีสุขอย่างมั่นคงนะครับแล้วก็มีความรักมีครอบครัวที่มีความ อบอุ่นมีความสุขอย่างมั่นคงเช่นกันนะครับขอบคุณครับ